ทางด้านของประกายไฟ เอ้ประกายไฟนี่ เอ้ถ้าเป็นถ่านนี่ว่าถ่านไม้จิกนะพี่อุทิศนะมันมีประกาย ถ้าถ้าเป็นไม้กระบอกนี่มันไม่ออกประกาย ไม้จิกนี่โอ้ ไม้จิกไม้แต้นี่มีประกายนะ ถ้าเป็นถ่าน เอาแต่ทำไมในสูงยาวครับ
ไม้จิกไม้แท้ใช่ไหมแข็งแกร่งแข็งแรง แข็ง
ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงครับแฟนๆก็รักษาสุขภาพ เว้ยพายุเข้ามาใหม่เนี่ยเขาบอกว่าพายุ อะไรสดๆนี่แหละ
ยกสองครับประกายไฟเพชรสิรินธร กองกลางนี่หกพัน ห้ายกนะห้ายกนะ โอ้แดงทีมงานสมชัยจินพัฒน์เสียมานะ น้ำเงินคุณอ๊อฟพิบูล พร้อมด้วยทีมงานถึงว่าธรณีฉีดละเพชรสิรินธรสามพันอ้าว
โอ้ศอกไปครับแม่เจาะมาครับคนหนึ่งเจาะยางคนหนึ่งก็ศอกครับเอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
อย่ารับเยอะนะเพชรสิรินธร ช่วงนี้ยางราคาก็ดีครับ แยกครับแยกปล่อยมือ เอาเจาะไปที่หน้าขาซ้ายครับ เพชรสิรินธรเคาะไล่แขนแขนขวาเพื่อไม่เอา
ยกสอง พักก่อนครับ นะ คู่ต่อไป เริ่มต้น
อ่ะ
สำหรับนินจาเต่าฟ้าลิขิต
ไฟต่อไปพบกันวันที่สามนะครับที่โดม แห่งนี้นะครับวันที่สามของคุณอู๊ดเอกบางไทร แล้วก็จากนั้นครับ
อ่า
วันที่สิบหกพบกันที่บ้านตำแยนะครับของคุณแตะตำแย แล้วก็อาจารย์เต่งศรีรัตน์ประสานคู่มวยเซนหน่อยวารินด้วยนะครับ
เออ
วันที่สิบเจ็ดทุ่งขุนใหญ่ครับ ยี่สิบสองทุ่งขุนใหญ่สามสิบเอ็ดทุ่งขุนใหญ่สามรายการรวดเลยครับ
อาทิตย์หน้า เอาเพชรสิรินธรนี่ลุ้นนะลุ้นทองนะเนี่ยบอกเลยชนะห้าครั้งติดนี่ ลุ้นทองเลยนะครับ
ผมเมืองราคาไอ้เมลูกอ่อนต่อสองหมื่น
วันนี้พี่น้องมาเยอะมากนะคุณลุงภูธรนะ
โอ้ถือว่ายินดีและก็ดีใจกับโปรโมเตอร์ของเราด้วยนะครับวันนี้
อ่า สามหนึ่ง
คุณบอมวัฒชัย
สามหนึ่งพี่อุทิศ
เออ
เพิ่นต่อแต่ว่าเพิ่นต่อ
โอ้
เพิ่นเอาน้ำเงินต่อแม่ละวอนเพิ่นเอาน้ำเงินต่อสามหนึ่งเพิ่นว่า
แม่ลูกอ่อน
เอฟซีครับทีมงานเพชรสิรินทร์นี่มาจากฝั่งสิรินทร์เยอะครับที่ซ้อมอยู่ค่ายมวยพี่ออสพี่บูลหนึ่งชัยวัฒน์ ส่วนฝั่งแดงก็ซ้อมอยู่ฝั่งห้วยวังนองครับเกียรติชูชัย นี่สร้างนักมวยดังๆมาเยอะครับที่กระจายไปทางภาคเอา
อ่า ยกสามยกสาม
ยกสามแล้วครับ
หญิงน้ำออกมาสองพันหญิงน้ำออกมาสองพัน อ้าวยกสาม
เขามีโรงเรียนกินนอนนะลุงภูธรโรงเรียนกินนอนแต่ค่ายมวยหนึ่งใช้วัดหนึ่งด้วยค่ายมวยกินนอน
ประกายไฟเพชรศิรินทร์
โอ้ แม่
ลุ้นทองนะเพชรศิรินทร์นี่มีลุ้นทองนะ ยกสาม เหลือคู่สำคัญที่เจ็ดค่ะคู่สำคัญคู่ที่เจ็ดแล้วเราก็จะย้อนกลับไปต่อต้นกล้าที่ให้เดียวไว้ช่วงหัวค่ำต่อจากคู่นี้
โอ้เอาเข้ามาแล้วเพชรสิรินธร
อ่า ประกายไฟแดงเพชรศิรินทร์น้ำเงิน
ยัดเข่าไป พยายามผลักครับแม่ประกายไฟ เข้าด้านหลังครับแม่ก็ถือว่าได้ทรงครับ เอาต่อล่างไม่อีก ขวาสาดครับเอาเลือดกบปากแล้ว มีศอกของประกายไฟครับเอาขอ ขวาไป ขวามา เออเอาเข้ามาแล้ว โอ้เสียบซ้ายคืนประกายไฟ
โอ้ย โอ้ย จัดไป หนักแรงเอาให้ เสียบ แก ใครจะคมกว่ากัน ใครจะหนักกว่ากันประกายไฟแดงเพชรศิรินทร์น้ำเงินเดี๋ยวดูแล้วมีสีมีสันแล้วนะคุณหมอเริ่มมีสีมีสันแล้ว จากฝั่งไหน
เอาละตั้งหยุดไม่อยู่ประกายไฟอยู่
โอ้โห มีหวังทองทอง โอ้ ชูมือก่อนชูมือก่อน เออ เพชรสิรินทร์ชูมือก่อนครับ ยินดีด้วยครับเอาให้กำลังใจดูแล ประกายไฟด้วยครับ ว้า